นี่ก็เป็น ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ มาดูความแรงของหัวรากครับ นี่เห็นบ่ เคยสารนะครับ ยืมรถ ล่องไอ้ไถขาด ไถหน้าพรวน เตรียมสิหยอดเขาครับพี่น้องนี่เบิ่งเอาความแรง ผู้ใดสนใจก็ ทักมาครับ50 โลส่งฟรี นะครับ นี่ เห็นบ่ yanmartf 105นะครับ10แรงครึ่ง ผู้ใดสนใจ อยาก ได้เอาไว้ใส่งานนะครับ ทักมาเด้อ นี่ เบิ่งความแรง นี่เห็นบ่ การันตีโดย เคยสารนะครับนี่ ก็เป็นหน้าของ เคยสาร เป็นหน้าของพ่อเฒ่าเพิ่น นะครับอันนี้ เพิ่นยืมรถ ผมเอามาไถ นะครับ ดูความแรงนะครับใช้งานจริง สบายๆครับเครื่องนิ่มๆเงียบๆครับพี่น้อง ไถเสร็จแล้วก็มา ขาดต่อนะครับ นี่ก็เป็น ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับฝากเข้ามารับชมช่อง YouTube นำครับ ครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทีมงานนะครับ ทางนู้นก็ทีมงาน ช่วงนี้ก็ช่อง YouTube ก็ เรื่อยๆนะครับยอดชั่วโมงก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอพอไว้ เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณสำหรับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ